สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างต้ออีกแล้วนะครับ @Control Group นะครับจะพามาชมผลงานหลังคาอะคริลิกของเรานะครับเป็นอะคริลิกโปร่งแสง shinkolite นะครับเป็นรุ่น heat cut กันความร้อน รหัส N828 นะครับเป็นเทาโมเดิร์นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมสดๆเลยนะครับผลงานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 100%เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอยู่บนดาดฟ้าครับ นี่คือผลงานของเรานะครับทุกคนก็คือเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะครับก็คือ 100% เลยนะครับ พร้อมส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อย โจทย์ที่ลูกค้าให้มานะครับก็คือลูกค้าอยากได้แบบว่าฝนตกแล้วเสียงเงียบ กันความร้อนได้ดี แล้วก็ หลักๆเลยไม่อยากเห็นชายแผ่นนะครับ ลูกค้า แล้วก็ไม่ต้องการรางน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อยากเห็นท่อน้ำหรือโซ่รางน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าพื้นที่ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีรางน้ำก็ได้ก็ปล่อยลงด้านหน้าเลย แต่ทีนี้เราทำเป็นสไตล์โมเดิร์นซ่อนรางน้ำซ่อนชายแผ่นนะครับ น้ำจะลงทางไหนเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่าน้ำจะลงตรงช่องนี้เลยนะครับ ทุกคนก็คือลงตามช่องนี้เลยนะครับ ทั้งด้านโครงด้านล่างและด้านบนนะครับ ด้านบนก็ไม่มีนะครับ เป็นซ่อนชายแผ่น คือผมออกแบบให้ลูกค้าเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับ การรับน้ำหนักโครงสร้างเนี่ยผมใช้เป็น flat bar ซ้ายขวาก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าหลังคาเรายื่นไม่เยอะครับทุกคนก็คือยื่น 1.5 เมตรเองไม่เยอะมากครับ ก็ใช้เป็น flat bar ซ้ายขวา ด้านล่างเพียงพอแล้วครับ ก็คือกว้าง4เมตร20นะครับ ออกแบบให้ลูกค้าเป็นสไตล์โมเดิร์น คือเรามองผิวเผินด้านนอกนะครับ เราจะไม่เห็นชายแผ่นเลยนะครับ ก็ สวยงามมากเลยครับทุกคนก็คือเก็บชายแผ่นไปเลยนะครับ ถ้าจะเห็นชายแผ่นเราก็ต้องเข้าไปข้างในนะครับ ก็ถึงจะเห็นชายแผ่น ถ้ามองด้านนอกจะไม่เห็นชายแผ่นนะครับ เรียกว่าเป็นสไตล์โมเดิร์นซ่อนชายแผ่นให้ลูกค้านะครับ ก็ตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าแผ่นอะคริลิกโปร่งแสงเนี่ยเขาจะมีความหนาอยู่ที่ 6 มิล ในบรรดาแผ่นหลังคาก็ค่อนข้างจะหนาที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาแผ่นหลังคา มี 6 มิล มี 10 มิลนะครับ แล้วแต่เราเลือกใช้เลย ตัวนี้จะหนา 6 มิลก็คือเก็บเสียงเวลาฝนตกได้ดีมากเลยนะครับ กันความร้อนได้ดี ตัดแสงอัลตราไวโอเลตได้ดีด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราอยู่ใต้หลังคานะครับ จะทำให้เราเย็นขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะครับ ทุกคน พอลูกค้าทำกับเรา เฉพาะส่วนดาดฟ้าเนี่ยจะทำกับเรา 3 จุดนะครับ เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ แต่ทีนี้ <coughs> ลูกค้ามีโจทย์มาให้เราใหม่นะครับ ก็คืองานเข้าเราแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ฝ้าระแนงอลูมิเนียมด้วยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวจัดให้ลูกค้าแน่นอน ก็เดี๋ยวเวลาติดตั้งฝ้าอลูมิเนียมแล้วจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะครับว่า ฝ้าระแนงเมื่อติดเข้าไปแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ทุกคนก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ หรือถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ